ตอนนี้กำลังลงเรือนะครับอาจารย์ดนตรีพี่เบฟ
ถ้าจะหลุดของเนาะ
<laughs> ลูกไส้เลยนี่ เราจะไปทุกที่ที่ทุกคนต้องการเรานะครับไปได้ทั่วประเทศเลย
ยิ้มหวานๆสิ
ยิ้มแน่ มันยิ้มแน่ไม่ได้เขียวมันบอก
มันเกลียดไอ้บอยอยู่มาขึ้น
เปียง
เมียโทษนำเรากระทิม
เอาวอม มันได้เวลาแล้วมันสิตื่นเศร้าเด้
ดีดี
อาจารย์ช้าโมเจ้าพร้อมโดดน้ำเลยตัวนี้
แม่ครับมันต้องให้มันสบายตัว
เกือบกับเสียคือหวานเข้ากันดีเลยวะ
ผมมีครับผมหาคือเรา
นี่นะครับก็กำลังสีสีลงเรือกันครับ พี่เบฟเล่าหน่อยมากี่ครั้งแล้ว
มาครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วครับผม ก็ยังบรรยากาศดีเหมือนเดิม ชอบมาก
แต่ทะเลใต้สวยเนาะ
สวยมากครับผมน้ำช่วงยิ่งถ้าเป็นช่วงกลางทะเลน้ำจะแบบสีฟ้าสีฟ้าเลยจริงๆสวยงามครับ
แต่อากาศดีพอมื้อนี้ไม่มีแดดแดดแดดไม่ร้อนจัด
ใช่ครับ แล้วก็ตื่นเต้นอีกแล้วครับผมมาสมุย
เขาบอกว่าไปเงียงไปเสม็ดเสร็จทุกลายนะมาสมุยเด้
สวยแท้ๆเลยผมว่า
เสม็ดเสร็จทุกลายแต่วันสมุยสวยทุกลาย ครับก็เป็นอาจารย์ดนตรีนะครับพี่ชาโพพี่โอมจันบอยนะครับพี่
นนท์ครับ
พี่นนท์นะครับแล้วก็พี่อ้วนนะครับนี่มือมิกนะครับก็จะป้วนเปี้ยนอยู่แถวข้างหน้า
พี่ซาร่าครับผม
พี่ซาร่า
เป็นเสือไหม
โอเค อันนี้หัวหน้าเรา วันนี้ก็จะเป็นงานงานในผับนะครับผมไม่ไม่ใช่งานกลางแจ้ง นะครับเป็นงานในผับ
แรงมาก
แต่ทะเลใต้แบบอย่างสวย แต่ช่วงนี้ลมแรงมันมีพายุด้วย
บอกใจมากเลยคุณ
ล่า แนนอยู่นี่เลยป่ะ มากี่ครั้งแล้วเนี่ยมากี่ครั้งแล้ว
มาครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก
รักคุ้มตายแล้ว
เหมือนเหมือนพ่อเลยพ่อมาครั้งแรก
เปิดโลกอยู่ค่ะ
เปิดโลก
เดี๋ยวจะไป walk walk ก่อนเขาจะมาแต่งหน้าแม่
พ่อไปน้ำได้บ่
ได้เดี๋ยวเช่า เดี๋ยวเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ไป walk walk
ส่วนแม่ไปน้ำที่ล่ะ
แค่ไปบอดี้
เมื่อขึ้น
แกยังไม่รู้แผนเราไง
เขาไม่รู้อะไรสักอย่าง
พี่ได้เออพี่ได้อ่าน อ่านขึ้นไปอ่านตอนที่จะพ่อบอกเนี่ยไม่บอกกัน
บอแล้วไอ้ เอารถเราอยู่ไหนเดี๋ยวจะขึ้นรถแล้วนะครับผม นู่นหุ่นรถเท่าไปแล้ว รถก็จะขึ้นรถขึ้นขึ้นขึ้นเรือมาแบบนี้เลยนะครับท่าเรือก็จะมีรถบรรทุกรถอะไรต่างๆก็ขึ้นได้สมัยนั้นระเบียบวาทะศิลป์ก็เอารถทัวร์มั่งสี่เลยนะครับ โอ้ยมีกรุงเทพเกาะสมุยด้วยรถทัวร์ มาโดยรถทัวร์ก็ได้นะครับเห็นไหมฮะกรุงเทพเกาะสมุย นี่ครับรถก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับจากจาก จากเรือนะครับ โอเคถึงฝั่งแล้วครับถึงฝั่งฝันแล้ว